สวัสดีครับพวกช่องaenอีกแล้วนะครับนะวันนี้ครับมาเตือนภัยนะเตือนภัยเรื่องอะไรเรื่องขั้วแบตเตอรี่ครับนะ ถ้าเราไม่ดูแลรักษามันนะครับมันอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยมันอาจจะสั้นลงทันตาเห็นเลยนะครับนะสั้นจากอะไรตามผมมาเลยครับ สั้นจากเนื่องจากว่าถ้ามันสัมผัสไม่แน่นนะครับหรือมีสนิมหรือมีคราบขี้เกลือนะครับนะยิ่งโดยเฉพาะรถขับในกรุงเทพร้อนๆรถติดนะครับน้ำกรดแบตเตอรี่เนี่ยมันจะขึ้นมานะครับถึงเป็นแบตแห้งนี้ก็ขึ้นครับมันมีรูเล็กๆอยู่นะรูระบายเล็กๆอะไรประมาณนี้นะครับนะมันก็จะขึ้นมานะครับพอขึ้นมาเสร็จปั๊บมันก็จะมาเป็นขี้เกลือจับที่ขั้วแบตเตอรี่ นะพอเป็นขี้เกลือปั๊บมันก็นำกระแสได้ไม่ดี นะครับพอนำกระแสไม่ดีปั๊บร้อน พอแบตเตอรี่ทำงานไปร้อนไปนะครับไม่นานนักแบตเตอรี่มันขั้วข้างในมันจะขาด นะมันคือต้องนึกก่อนนะครับเป็นแผ่นธาตุนะเป็นแผ่นธาตุเนี่ย เป็นแค่ตะกั่วบางๆเองนะครับพอมันร้อนมากๆเนี่ยมันจะขาด นะแล้วทำยังไงล่ะ ผมจะพาไปดูวิธีการล้างขั้วแบตเตอรี่นะครับแบบง่ายๆด้วยตัวเองนะครับตามผมเลยครับเดี๋ยวเรามาทำกันนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับน้ำอุ่น นะกับนี่เลยครับ ชื่อไม่ใช่กะปินะฮะ เบกกิ้งโซดาครับ วิธีทำก็คือว่าเรานี้ครับ มีท่าตรงนี้นะ ก็น้ำอุ่นนะครับแล้วก็ใส่เจ้าเบกกิ้งโซดาลงไป คนคนคนนะครับนี่น้ำอุ่นนะครับเสร็จแล้วก็เอาไปเทที่ขั้วแบตเตอรี่ตอนนี้เนี่ยต้องถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ ต้องจริงๆมันต้องถอดทั้งสองขั้วเดี๋ยวผมถอดทั้งสองขั้วเลยดีกว่า นะชึบ นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาเจ้าน้ำเนี่ยราดลงไปตามขั้วแบตเตอรี่ นะเห็นไหมครับสังเกตนะขึ้นฟองเลยนี่ต้องมาดูตรงนี้ เห็นไหมนี่ ชี้นะครับเอาเห็นจ่าๆเลยนะฮะ เบกกิ้งโซดากับน้ำอุ่นนะครับ มากัดออกฟู่ๆเลยนะครับ บางคนเขาใช้โซดาไฟผมว่าโซดาไฟมันจะแรงไปหน่อย เบกกิ้งโซดาก็น่าจะอยู่แล้ว นะ ราดให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ท่านั้นก็ นี่เลยครับเหลือแปรงสีฟันถู นะ ก็จะกำจัดคราบออกไปได้ นะครับ ก็ถู แล้วก็ผสมใหม่มาราดจนกว่ามันจะเกลี้ยงครับ เห็นไหมคราบสนิมทั้งนั้นเลยตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดความร้อนที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ แล้วทำให้แบตเตอรี่เราเสื่อมเร็วด้วย นะฮะ ว่าเราคิดว่าสะอาด ทำหมดบ้างไม่หมดบ้างฮะ ทำบ่อยๆมันก็จะสะอาดเองแล้วก็ผ้าเช็ดนะครับผ้าแห้งเช็ด ต้องเช็ดให้แห้งก่อนนะครับค่อยใส่ขั้วแบตเตอรี่นะฮะ หรือถ้าใครมีที่เป่าลมก็เอาที่เป่าลมมาเป่า นะครับจะมีลูกๆนิดนึง ก็จะไม่ค่อยขึ้น เพราะว่าอย่างนี้ครับถ้ามันขึ้นขี้เกลือเนี่ยกระแสจะ เดินทางไม่สะดวกแล้วพอมันเดินทางไม่สะดวกปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นความร้อน นะฮะ พอกลายเป็นความร้อนก็ขั้วแบตเตอรี่ก็จะร้อนลงไปยังเซลล์แบตเตอรี่ นะมันทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วมากนะครับ โอ้ เดี๋ยวนะ โอเคได้แล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือปิดฝาก็จบแล้วนะครับ คืออย่างนี้ครับขั้วแบตเตอรี่เราต้องหมั่นมาเช็คนิดนึงว่าถ้ามันขึ้นขี้เกลือเนี่ยเราก็มาทำความสะอาด ครับก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าไงก็ลองไปทำกันดูนะครับทำได้ง่ายๆเลยนะครับทำเองได้ไม่ต้องรออะไรเลยนะครับนะเพื่อที่จะประหยัดเงินในกระเป๋าของท่านครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ